สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องน้องเนสพาลุยเส้นเดิมครับโอ้หน้าตาพันได้ล่างอยู่ครับลูกมากอะ ยายเพิ่นนั่น อัน <coughs> แบกขี่แมงกีซ้อนนะครับ หรือว่าตาเขมิ้นจกจุน นี่ครับ ที่เฮาไปจับเมื่อคืนนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ได้แบ่งกันคนละโลโลครึ่งครับ นะครับ อันนี้ผมกำลังขัวทอด อันนี้อันตัวตัวที่ว่าเอาขี่ออกแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เอาไว้ขัวแมลงครับ นี่ขัวย่ำเช้ากินแล้วครับพ่อแม่น้อง นี่ครับหน้าตา เอาทอดกรอบๆนะครับเนาะผมก็ใส่ตำกระเทียมใส่น้ำครับเพื่อความหอม นี่ครับหน้าตาเพิ่นเนาะครับเนาะ กับพวกใบมะกรูดหรือว่าเป็นพริกเฮาสิทอดที่หลังนะครับเนาะโรยหนามันเนาะ นะครับพ่อแม่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ เมื่อคืนนี่ไปจับวาง คืนนี่ไปจับวางได้วางหาโลหกโลนั่นแหละครับพ่อแม่น้องเอ้ย มื้อแลงเฮาสิไปจับอีกเนาะครับเนาะจะถ่าส้มน้ำกันครับ เมื่อคืนได้เต็มคุเลยครับพ่อแม่น้องมัน แห้งดึกแห้งออกครับเมื่อคืนฮอดหาทุ่มอยู่พากันจับ ก็เลยพาลูกหลานมานอนครับ มันดึกแล้วครับพ่อแม่น้อง พาลูกพาหลานมานอนครับ <coughs> เพิ่นไปโรงเรียนสอบพันแล้วครับสอบพันแล้วครับเพิ่นก็พากันจับขนาดเพิ่นก็บ่ฮอดบ่อยากมาบ่อยากเมื่อนอน บ่อยากไปฮอดโรงเรียนครับ มื้อแลงครับก็เลยพาไปอีกจักรอบหนึงครับพ่อแม่น้องว่าสิได้หลายส่ำใด จะถารุ่นถาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ นี่มันกรอบบ่อนเดี๋ยวผมเช็คเบิ่งก็เด้อครับเด้อแต่ว่า
เดี๋ยวมันเป็น
เดี๋ยวซิมเบิ่งกันครับ อืมใกล้กรอบแล้วครับพ่อแม่น้อง เฮาสิโรยรสดีนะครับเนี่ย เฮาก็สิโรยผงนัวแล้วครับ
ก้มด้วย
ขออนุญาตนะครับเด้อ
ทำนี้ด้วย
ค่อนข้างสิกรอบแล้วครับ กับข้าวเช้าเฮากินนี่แหละครับ
เอาไปให้แม่ดู
โรยแล้วครับพ่อแม่น้อง
แม่แม่
นี่ครับโรยลงไปก็เอาพอดีนะครับไม่อยากชิมหลายเด้อ
ไม่ เอาพี่แกะให้กิน
โอ้ ถุงหัวครับ นี่เฮาขัวใส่กันแล้วครับแล้วเฮาก็จัง ซิมเบิ่งอีกรอบนึงครับว่ามันจางหรือมันพอดีแล้ว อันยังบ่พอดีก็ใส่ลงไปอีกครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาขึ้นมาก่อนเนาะครับเนาะจังโรยเนาะเดี๋ยวมันสิบ่ทั่วครับพ่อแม่น้อง ข้างใต้มันสิบ่ถูก
ไม่หรอไม่อย่างวะ
เฮาก็เลยเอาลงในกระทะเลยครับ
จืด
นี่หน้าตามันก็เริ่มสีสันก็เริ่มเป็นตากินเป็นตาแซ่บแล้วครับพ่อแม่น้อง นะผมซิมเบิ่งก่อนครับ อืมจืดไปหน่อยครับ เดี๋ยวผมโรยอีกก่อนเด้อครับเด้อ โรยลงไปครับเอาว่าพอดีครับอย่าเอาเค็มเด้อ นี่ครัวครับบัดนี้ ได้เลยก็ ใส่จาน เสิร์ฟเลยครับเดี๋ยวทอดยังไม่ทันได้ทอดอันใบมะกรูดกับพริกด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวซิมอีกรอบครับบัดนี้ อืมกรอบครับครับ ตักใส่จานแล้วครับบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยได้การแล้วจะไปเติมเอาในจานอีกก็ได้ครับ อย่างไรก็ได้ แล้วจะทอด ใบมะกรูดทอดพริกนะครับบัดนี้ อือหือ นี่จะออกมาประมาณนี้ครับพ่อแม่น้อง เดี๋ยวถ้าส้มตอนแล้วอีกรอบนึงครับหน้าตามจะเป็นยังไงจะกินจะแซ่บบ่ครับเอามาครับพ่อแม่น้อง ครับ โย่โย่โย่ ลงทอดแล้วครับ อย่าพลิกลงครับ นี่ โอ้หอมขนาดครับทอดใบมะกรูดหอมหอมครับใส่ลาบเป็ดเบื้องเน้นนะครับพ่อแม่เนาะ ทอดใส่ลาบเป็ดเบื้องนี้เนาะ ทอดพริกทอดอย่างนี้ครับกัดกินกับเออ เอากรอบๆจังหน่อยนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เบื้องหน้าตาตอนแรกแล้วกันนะครับทอด แมงกีซอนครับ สายเขมรเอื้นจกจนครับพ่อแม่น้อง หรือว่ากระมุนจมุนครับ นี่ครับอันนี้ไว้ขัวแมลงครับพ่อแม่น้อง แมลงไปจับอีกด้วยครับ จังเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับพ่อแม่น้อง ผมมีคลิปลงแล้วครับผมก็เลย
ทำไม
หนูก็ หนูก็ได้อยู่นะครับพ่อแม่น้องผมไปใส่กันหนูก็ได้เรื่อยๆอยู่ครับ นะครับบ่ได้ไปยามอยู่มื้อนี้กะ ผมใส่ถิ่มไว้เลยครับหากบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังนะครับเพราะว่ามัน ผมแวะไปยามนะครับก่อนไปส่งลูกก็แวะยาม ส่งลูกไปโรงเรียนก็แวะยามครับ มันค่อนข้างที่ว่าหนูหมองละตัวสองตัวสินะครับพ่อแม่น้องหมองแต่ละหมองนะหนูนะ มันไม่ได้หลายคือตอนนั้น ที่เขาเรียกใหม่ๆนะครับเนาะ มันก็ถืออยู่ครับผมก็ได้ตลอดอยู่ แต่บ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับเพราะมันหมองละหน่อย หมองละตัวสองตัวก็บ่ว่าแล้วว่าอยู่ป่ามันน่ะได้หกเจ็ดตัวแล้วครับ หนูหลายอยู่ครับอยู่ป่ามันน่ะ นะครับเริ่มได้ที่แล้วครับนี่ หนูก็ได้เรื่อยๆนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่หากบ่ได้เฮ็ดคลิปครับ มื้อนั้นผมก็ใส่อยู่ปลาหญ้า ไปปลาหญ้าหม้องกลางปลามันนั่นแหละครับ มันก็ได้หนูไปสองตัวแล้วครับอยู่หันก็ได้ แต่อยู่ปลามันน่ะบายไปหาหกตัวแล้วครับ มันหัก สองสามมื้อถือเทื่อนึงนะครับพ่อแม่น้อง มันแล่นว่าง่ายกับมันแล่นแล่นบ่เป็นคลองนะครับมันแล่นแปนเนาะมันทางมันแปน ปลามันเอาเหยาะนะครับแล้วแต่มันสิไปนะครับมันก็เลยนานถือ เอาเลยใส่จิ้มไว้หันเลยครับ มันก็สองสามมื้อถือเทื่อนึงครับ นี่หน้าตามันครับ นี่ก็เริ่มกรอบพอสมควรแล้วครับพ่อแม่น้อง เอาก็เอาพอสมควรแล้วครับ อ่าตักใส่จานเลยครับบาด มันถ้าไปโห้ยมันเต็มจานครับ กินกับเอาข้างนอกครับพ่อแม่น้อง กับข้าวเช้าเฮามื้อนี้ครับเนี่ย นี่ ขอปรุงอนุญาตปรุงกระทะ นะครับ เฮ้ยเนาะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทอด แมงกี้ซอนครับนี่โอ้ยแก้มของพริกครับนี่โอ้คักนะครับนี่ เพื่อพื้นค้าสาวกอันนั้นนะครับเนาะ ก็กินข้าวแก่นะครับอืมโอ้กับแกมสันดีนะครับ เนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้ที่นี้นะครับเด้อพ่อแม่น้องบ่ได้กินให้เบิ่งอีกเช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับพ่อแม่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้ที่นี้นะครับสวัสดีครับ นะครับ เจอกันครับ